ในช่วงเวลาที่บรรยากาศทางการเมืองและความมั่นคงของประเทศเริ่มตึงเครียด คำกล่าวของนายกรัฐมนตรีที่ว่า กองทัพเตรียมพร้อมไว้ ได้กลายเป็นประโยคที่สะเทือนทั้งประเทศ หลายฝ่ายต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดผู้นำรัฐบาลจึงกล่าวเช่นนี้ในเวลานี้ มันเป็นเพียงคำเตือนตามปกติหรือเป็นสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกันแน่ ภาพขององค์การประชุมลับระหว่างผู้นำระดับสูงของรัฐบาลและกองทัพที่มีการเผยแพร่ออกมานั้น ยิ่งทำให้ประชาชนและสื่อทั่วประเทศตั้งข้อสงสัยมากยิ่งขึ้น มีบางแหล่งข่าวภายในระบุว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการหารือทั่วไป แต่เกี่ยวข้องกับแผนยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงระดับชาติ ซึ่งรวมถึงการเตรียมกำลังพลการเสริมสร้างความพร้อมของหน่วยรบพิเศษ และการเฝ้าระวังสถานการณ์ชายแดนที่อาจมีการเคลื่อนไหวผิดปกติ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากพื้นที่ชายแดนที่บ่งชี้ถึงความไม่สงบเล็กน้อย ทั้งการลักลอบขนของผิดกฎหมายการเคลื่อนไหวของกลุ่มอิทธิพลและการสังเกตเห็นกำลังจากประเทศเพื่อนบ้านที่เพิ่มมากขึ้นในบางพื้นที่ นั่นอาจเป็นเหตุผลที่รัฐบาลและกองทัพต้องยกระดับการเตรียมความพร้อม เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามจากภายนอกหรือภัยภายในประเทศเอง อีกทั้งยังมีการพูดถึงการปรับปรุงระบบป้องกันประเทศโดยใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นโดรนลาดตระเวนระบบเรดาร์ตรวจจับอัจฉริยะและเครือข่ายสื่อสารทางทหารที่เข้ารหัสขั้นสูง ในขณะเดียวกันกระแสข่าวลือในโซเชียลมีเดียก็เพิ่มความร้อนแรงเข้าไปอีก หลายคนเชื่อว่าอาจมีการซ้อมรบครั้งใหญ่ หรือแม้แต่การเตรียมแผนปฏิบัติการพิเศษบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่แน่นอนคือคำพูดของนายกรัฐมนตรีไม่ใช่สิ่งที่กล่าวออกมาโดยบังเอิญ เพราะทุกคำที่ออกจากปากผู้นำย่อมมีนัยสำคัญทางการเมืองและความมั่นคงเสมอ โดยเฉพาะในช่วงที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญความตึงเครียดทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ระหว่างมหาอำนาจ การที่ประเทศไทยจะคงความมั่นคงได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างรัฐบาล กองทัพและประชาชน สิ่งที่น่าสนใจคือภายหลังคำสั่งของนายกรัฐมนตรีหน่วยงานด้านความมั่นคงหลายแห่งได้เริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆทั้งการตรวจเช็คอุปกรณ์การเพิ่มกำลังในพื้นที่สำคัญและการฝึกซ้อมตอบโต้สถานการณ์จำลองระดับประเทศ มีรายงานว่ากองทัพได้จัดการฝึกซ้อมภายในแบบไม่เปิดเผยหลายครั้ง เพื่อประเมินความพร้อมของกำลังพลและระบบยุทธภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งจัดหาเข้ามา ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ทางการเมืองมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านเชิงยุทธศาสตร์ที่ประเทศไทยกำลังพยายามสร้างสมดุลระหว่างการเมืองภายในและอิทธิพลจากต่างชาติ หลายคนเริ่มหันมาสนใจคำถามสำคัญว่ากำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไป บางฝ่ายคาดว่าอาจมีการปรับคณะรัฐมนตรี การประกาศแผนยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ หรือแม้แต่การเปิดตัวโครงการทางทหารลับที่รัฐบาลยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะตลอดช่วงปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้พัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศของตนเองอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยานเกราะผลิตในประเทศโดรนลาดตระเวนติดอาวุธจนถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนาโดยวิศวกรไทยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองหรือทางความมั่นคง คำว่า กองทัพเตรียมพร้อมไว้ ได้ส่งผลสะเทือนต่อสังคมไทยอย่างชัดเจน มันไม่เพียงแต่ปลุกกระแสความสนใจของประชาชน แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงทั้งในและนอกประเทศว่า ประเทศไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนในทุกสถานการณ์ ในโลกที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือประเทศไทยกำลังขยับเข้าสู่ยุคใหม่ของความมั่นคง ที่เทคโนโลยีความร่วมมือและการเตรียมความพร้อมของกองทัพจะเป็นหัวใจสำคัญขององค์การปกป้องชาติ และบางทีคำพูดของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ อาจไม่ได้เป็นเพียงคำสั่งทางทหาร แต่เป็นการประกาศเตือนต่อทั้งโลกว่า ประเทศไทยพร้อมแล้ว หลังจากคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีที่ว่า กองทัพเตรียมพร้อมไว้ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วประเทศบรรยากาศทางการเมืองและสังคมไทยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทันที ประชาชนบางส่วนรู้สึกวิตกกังวล บางส่วนกลับรู้สึกมั่นใจว่ารัฐบาลและกองทัพยังคงมีความแข็งแกร่งในการปกป้องประเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือ คำพูดสั้นๆนี้ไม่ใช่คำพูดธรรมดาเพราะมันอาจเป็นสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หลายสำนักข่าวต่างเร่งหาความจริงเบื้องหลังคำสั่งนี้ ขณะที่ในโลกออนไลน์ก็เต็มไปด้วยการวิเคราะห์และคาดเดาไปต่างๆนานา มีรายงานจากแหล่งข่าวภายในทำเนียบรัฐบาลว่า คำสั่งของนายกรัฐมนตรีนั้นเกิดขึ้นภายหลังการประชุมลับร่วมกับผู้บัญชาการทหารระดับสูง ซึ่งใช้เวลานานหลายชั่วโมงโดยหัวข้อหลักขององค์การประชุมคือ การรักษาความมั่นคงแห่งชาติในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งในที่ประชุมมีการนำเสนอรายงานด้านความมั่นคงที่ละเอียดมาก ทั้งข้อมูลการเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้าน ความเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาค และการปรับตัวของมหาอำนาจโลกที่เริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรง แหล่งข่าวรายหนึ่งกล่าวว่า นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ประเทศต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดปกติในบางพื้นที่ ทั้งการเพิ่มจำนวนกำลังพลการขนย้ายยุทธภัณฑ์และการซ้อมรบย่อยในระดับหน่วยซึ่งบางครั้งไม่ได้มีการประกาศล่วงหน้าให้ประชาชนทราบ การกระทำเหล่านี้อาจเป็นเพียงการฝึกตามปกติของกองทัพ แต่เมื่อรวมกับคำพูดของนายกรัฐมนตรี มันกลับสร้างความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่ากองทัพได้จัดตั้ง ศูนย์บัญชาการฉุกเฉิน เพื่อเฝ้าติดตามสถานการณ์ภายในและภายนอกประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือ เรื่องขององค์การปรับปรุงระบบอาวุธและเทคโนโลยีทางทหารของไทยในช่วงปีที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ประเทศไทยได้ลงทุนพัฒนาเทคโนโลยีโดรนติดอาวุธ ระบบสื่อสารเข้ารหัสและระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยเทคโนโลยีที่ผลิตโดยนักวิจัยและวิศวกรไทยเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ความมั่นคงแห่งอนาคต ที่รัฐบาลได้ริเริ่มไว้ตั้งแต่ต้นปี มีรายงานว่าขณะนี้โครงการดังกล่าวได้ก้าวเข้าสู่ระยะทดลองภาคสนาม และบางส่วนได้ถูกนำมาใช้จริงในภารกิจชายแดนแล้ว ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงการฝึกซ้อมลับ ระหว่างหน่วยรบพิเศษของไทยกับประเทศพันธมิตรบางประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและยุทธวิธีสมัยใหม่ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับแผนเสริมความพร้อมตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีโดยตรง บางแหล่งข่าวเปิดเผยว่าการฝึกดังกล่าวครอบคลุมตั้งแต่การต่อต้านการก่อการร้าย การสู้รบในเมืองไปจนถึงสงครามไซเบอร์ และการใช้ระบบ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ภัยคุกคาม ในแวดวงการเมืองมีการตีความคำพูดของนายกรัฐมนตรีในหลายมุม บางฝ่ายมองว่านี่เป็นเพียงการแสดงภาวะผู้นำ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในช่วงที่สถานการณ์โลกไม่แน่นอน แต่บางฝ่ายกลับเชื่อว่ามีบางสิ่งที่รัฐบาลรู้แต่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เช่นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจหรือการเมืองระหว่างประเทศที่อาจส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทย ความจริงอาจอยู่ตรงกลางแต่สิ่งที่แน่ชัดคือรัฐบาลกำลังส่งสัญญาณให้ทุกฝ่ายเตรียมพร้อมอย่างรอบคอบ เสียงจากประชาชนในสังคมออนไลน์มีทั้งความกังวลและความภาคภูมิใจ หลายคนชื่นชมกองทัพที่ยังคงรักษาความมั่นคงของชาติได้ดี ขณะที่บางคนเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นจริงๆ กระนั้นสิ่งที่ทุกคนรับรู้ได้คือบรรยากาศของการเตรียมพร้อม ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังของหน่วยรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สำคัญ การตรวจสอบระบบโครงสร้างพื้นฐาน เช่นสนามบินท่าเรือและสถานีไฟฟ้า หรือแม้แต่การเพิ่มระดับความระมัดระวังของหน่วยข่าวกรอง ในอีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีอาจเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ เตือนเชิงป้องกัน เพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตย หรือเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่หลายประเทศกำลังแข่งขันกันทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอย่างเข้มข้น การแสดงพลังของรัฐบาลและกองทัพจึงเป็นการยืนยันว่า ประเทศไทยจะยืนอยู่บนความมั่นคงของตนเองอย่างภาคภูมิ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าอาจมีการประกาศโครงการพิเศษเกี่ยวกับ ระบบป้องกันทางไซเบอร์ระดับชาติ ที่จะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ และระบบตรวจจับอัตโนมัติเพื่อป้องกันการโจมตีทางข้อมูล ซึ่งเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ถ้าเป็นจริงนี่จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยในการยกระดับความมั่นคงเข้าสู่ยุคดิจิทัล เมื่อมองในภาพรวมคำว่า กองทัพเตรียมพร้อมไว้ จึงไม่ได้หมายถึงการเตรียมอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการเตรียมทั้งระบบตั้งแต่ความมั่นคงทางทหารเศรษฐกิจการสื่อสารไปจนถึงจิตใจของคนในชาติ เพื่อให้ประเทศสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาถึงได้อย่างมั่นคง สุดท้ายคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจของประชาชนคือ อะไรกันแน่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คำพูดของนายกรัฐมนตรีอาจเป็นเพียงการเตือน หรืออาจเป็นการส่งสัญญาณลับที่กำลังจะเปิดฉากเหตุการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทย สิ่งเดียวที่เราทำได้ในตอนนี้คือเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และประเทศไทย กำลังเข้าสู่ยุคแห่งการตื่นตัวทางความมั่นคงที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป